สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุปหลักคิดที่ได้นะครับ จากหนังสือที่ชื่อว่า DESIGN TO GROW นะครับ ออกแบบให้โตแบบโคคาโคล่านะครับปกนะครับ เขียนไว้ว่ากว่า หนึ่งร้อย ปีที่โคคาโคล่ายืนหยัดอยู่ในตลาดโลก ไม่ว่าเศรษฐกิจจะแย่แค่ไหน ไม่ว่าเกิดวิกฤตเพียงใด บริษัทแห่งนี้ยังคงฝ่ามรสุมและสร้างการเติบโตได้เสมอนะครับ กุญแจสำคัญคือการออกแบบนะครับ แน่นอนครับ หนังสือเล่มนี้เน้นในเรื่องของการออกแบบนะครับ ผู้เขียนเดวิดบัตเลอร์ก็คือหัวหน้าทีมวางแผนกลยุทธ์ของโคคาโคล่านะครับ นี้เนี่ยเวลาเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกแบบนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าสิ่งนี้นะครับ น่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ เพราะการออกแบบสำคัญกับเรื่องของการทำธุรกิจมากๆนะครับเอ่อมันมีประโยคนึงที่ผมเปิดเข้าไปตั้งแต่หน้าแรกแล้วรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้นะครับมันมีมันมีความแรงดึงดูดเนาะก็คือเขาเขียนว่าถ้าคุณอยากสร้างเรือจงอย่าเกณฑ์คนไปตัดไม้ อย่าแบ่งงานและอย่าออกคำสั่ง จงสอนให้พวกเขาโหยหาท้องทะเล อันกว้างใหญ่และไร้ขอบเขตนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับ เราไม่ต้องเอ่อทำการเรียกว่าออกคำสั่งหรือเกณฑ์หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าเราต้องให้พวกเขาเห็นวิสัยทัศน์นะครับ เห็นอนาคตอันสดใส เห็นชีวิตที่ดีของพวกตัวพวกเขาเองเนี่ยนะครับ เห็นความสุขที่จะไปบรรลุในเรื่องของเป้าหมายที่เขาจะเดินต่อไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปหาวิธีในการสร้างเรือเห็นไหมครับ อันนี้คือเอ่อเป็นคำคมตั้งแต่เปิดหนังสือเล่มนี้มานะครับ นี้เวลาเขาแบ่งตัวเป็นโครงสร้างของหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือส่วนแรกเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของการออกแบบเพื่อการขยายขนาดนะครับ ก็คือคำว่า scale เนาะ กับอีกส่วนหนึ่งคือการออกแบบเพื่อความคล่องตัวก็คือ agility นะครับ โดยที่บทย่อยของทั้งสองส่วนนะครับ จะมีทั้งหมด สาม บทนะครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือมีเรื่องของการออกแบบเรื่องของขนาดแล้วก็เรื่องของความซับซ้อนนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือมีอีกสามบทก็คือเรื่องของฉลาดขึ้นเร็วขึ้นลีนขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือการแบ่งโครงสร้างของหนังสือเล่มนี้นะครับในส่วนที่หนึ่งเนี่ยเรื่องของการขยายขนาดนะครับ เขาจะเริ่มต้นในบทที่หนึ่งนะครับ ด้วยเรื่องของเอ่อการออกแบบนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นนิยามหรือคำจัดคำจำกัดความนะครับของการออกแบบในมุมของเขานะครับนิยามในในในเรื่องในบทนี้ผมชอบตรงที่ว่าเขาบอกว่าระบบคือการระบบกับการออกแบบนะครับนั้นระบบเนี่ยก็คือชุดขององค์ประกอบและพฤติกรรมเชื่อมโยงกันเพื่อทำสิ่งหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ระบุขึ้นมาว่า เอ่อเรื่องของระบบอะครับมันก็คือการประกอบด้วยสิ่งที่มองเห็นกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับแล้วก็ประกอบด้วยองค์ประกอบกับพฤติกรรมนะครับเพื่อจะให้เกิดวิธีในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับนั้นก็เลยอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของระบบในการออกแบบนะครับโดยที่เขาจำกัดความเรื่องของการออกแบบเป็นเรื่องของการจงใจเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเพื่อหาวิธีแก้ปัญหานะครับดังนั้นการออกแบบจะถือว่าดีก็ต่อเมื่อมันสามารถแก้ปัญหาได้เท่านั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาวางเอาไว้นะครับเป็นภาพรวมของการออกแบบนะครับดังนั้นการออกแบบก็คือเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับก็คือเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงนะครับแล้วก็แก้ปัญหาให้ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่นิยามของคำว่าการออกแบบโดยที่เขาจะพยายามอธิบายว่าโดยเรื่องของระบบในเรื่องของการออกแบบนะครับเขาจำลองว่า เรื่องของเว็บไซต์นะครับที่ชื่อ healthcare dot gov อย่างเงี้ยนะครับ ด้วยระบบของมันเนี่ยก็คือสิ่งที่มองเห็นกับมองไม่เห็นก็คือมองเห็นก็คือหน้าเว็บไซต์ที่เป็นหน้าบ้านที่ลูกค้าใช้กับมองไม่เห็นก็คือพวก coding หรือรหัสคำสั่งนะครับ แล้วก็จุดประสงค์ของเว็บไซต์นี้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยทำการค้นหาบริการทางการแพทย์นะครับปรากฏปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันเกิดการที่ออกแบบจากคนละส่วนกันก็คือออกแบบแยกกันนะครับทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านหลังบ้านที่เป็น coding นะครับทำให้มีปัญหาในเรื่องของการใช้งาน วิธีแก้ก็คือ ทำให้มันเป็นระบบเดียวกันซะนะครับอันนี้คือวิธีในการแก้ปัญหานะครับดูทั้งพฤติกรรมเนาะพฤติกรรมในเรื่องของการใช้งานนะครับแล้วก็เรื่องขององค์ประกอบที่จะตอบสนองพฤติกรรมนั้นนะครับเพื่อจะเชื่อมโยงกันนะครับ บทที่สองจะพูดถึงเรื่องขนาดแล้วนะครับ ขนาดขนาดเนี่ยสิ่งที่ผมชอบในหนังสือเล่มนี้ก็คือในบทนี้เนาะก็คือเขาบอกว่าการออกแบบเพื่อขยายขนาดเนี่ยถ้าเราใช้ concept ของไซมอนนะครับซิเนกเนี่ย ตรงกลางของวงกลมที่ใช้คำว่า why เนี่ยคือคำว่าขยายขนาด ส่วนอย่างไรเนาะก็คือวงกลมถัดมานะครับก็คือหนึ่งทำให้เรียบง่ายสองให้ทำให้มันเป็นมาตรฐานซะถามสามก็คือทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันซะนะครับอันนี้คือสามเรื่องนะครับที่จะทำให้เรื่องของการขยายขนาดเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ใน detail ของการที่จะทำในเรื่องนี้นะครับมันก็คือการทำอย่างไรให้เรื่องของการทำงานเนี่ยมันเรียบง่ายขึ้นมีมาตรฐานขึ้นเป็นหนึ่งเดียว เดียวกันขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของความซับซ้อนนะครับในบทที่สามเนี่ย สิ่งที่ผมได้จากหนังสือในบทที่สามก็คือ บริษัทจะมีความสามารถในการแข่งขันก็ต่อเมื่อเอ่อมีวิธีคิด ในการอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือเรียกว่าตัวที่ มีชีวิตอยู่ได้ในในการที่จะแข่งขันได้นะครับโดยมีหลักการอยู่อยู่เก้าประการนะก็คือหนึ่งก็คือความยืดหยุ่นดีกว่า ความแข็งแกร่งหมายความว่ายอมรับในความล้มเหลวแล้วก็ลุกขึ้นลองใหม่ทำใหม่นะครับ ไม่ต้องต่อต้านมันสองก็คือดึงมาใช้ดีกว่าเก็บไว้หมายความว่าดึงทรัพยากรต่างๆในเครือข่ายมาใช้ในยามที่ต้องการแทนที่จะเก็บมันไว้ส่วนกลางแล้วก็คอยควบคุมนะครับสามก็คือกล้าเสี่ยงเน้นดีกว่าเน้นความปลอดภัยนะครับสี่ก็คือให้ความสำคัญกับระบบมากกว่า มากกว่าวัตถุนะครับระบบสำคัญมากนะครับเพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่าระบบของการออกแบบมีความสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใจระบบนะครับก็จะสามารถที่จะ ทำให้การแก้ปัญหาในภาพรวมสามารถทำได้ ห้าเข็มทิศที่ดีนะครับไม่ใช่แผนที่ที่ดีนะครับ หกทำงานแบบเน้นการปฏิบัติไม่ใช่ทฤษฎีนะครับเจ็ดก็คือดื้อด้านดีกว่าเชื่อฟังนะครับ คุณไม่มีทางได้รางวัลโนเบลจากการเชื่อฟังคำสั่งของคนอื่นเนาะโรงเรียนส่วนใหญ่สอนให้เชื่อฟังแต่ เราควรส่งเสริมความดื้อด้านนะครับอันนี้ก็คือเป็น สิ่งที่ได้จากบทนี้เนาะในส่วนบทที่สองส่วนที่สองนะครับก็คือเป็นเรื่องของการออกแบบ เพื่อความคล่องตัวเนาะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นบทย่อยอีกนะครับเป็นเรื่องของจริงๆแล้วอะเขามุมมองเรื่องของความคล่องตัวคือเขาเทียบกับสตาร์ทอัพนะครับสตาร์ทอัพถูกออกแบบมาเพื่อค้นหาโมเดลธุรกิจที่สามารถทำซ้ำแล้วก็ขยายขนาดได้นะครับ แปลว่าสิ่งที่ต้องทำนะครับในใน concept บทที่สี่นะครับต่อมาก็คือฉลาดขึ้นนะครับคำว่าฉลาดขึ้นเนี่ย ก็คือการเปลี่ยนแปลงง่ายนะครับก็คือ ถ้าเป็นความคล่องตัวนะครับก็คือหนึ่งต้องเรียนรู้สองต้องสร้างสิ่งใหม่สามต้องตรวจวัดได้นะครับอันนี้ก็คือเขาเปรียบเทียบกับความเป็นเลโก้เนาะมากกว่าของเล่นสำหรับเด็กเพราะว่ามันคือระบบที่แยกส่วนกันนะครับชิ้นส่วนเลโก้ทั้งหมดทำงานร่วมกันเพื่อช่วยสร้างสิ่งที่คุณอยากสร้างนะครับบ้านสะพานกำแพงยานอวกาศอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ เขาก็ เล่าต่อมาในเรื่องของบทที่ห้าว่าเร็วขึ้นนะครับ part ของเร็วขึ้นเนี่ยมันคือการที่เขาออกแบบ เรื่องของการที่จะมี เรื่องของ โครงล่างนะครับโครงล่างก็คือเขายกตัวอย่างของมินิเมตที่เป็นในเรื่องของ packaging นะครับเป็นการผสมผสานความ ตายตัวเข้าความยืดหยุ่นนะครับแปลว่ามีการออกแบบที่เป็นเหมือนกับชุดเสื้อผ้าครับของกล่องเอาไว้นะครับแล้วก็สามารถไปสวมทับกับ ตัว packaging บรรจุภัณฑ์ที่มีความแตกต่างกันในแต่ละประเทศนะครับแต่ละประเทศก็มีกล่องของตัวเองที่เป็นรูปร่างหน้าตาที่ต่างกันแต่ว่าอันนี้มันก็เหมือนเสื้อผ้าไปครอบ ทำให้การออกแบบ มันดีขึ้นเนาะเร็วขึ้นในเรื่องของการดีไซน์ที่มีความแตกต่างกันในแต่ละประเทศนะครับไม่ต้องส่งข้ามประเทศไปข้ามประเทศมานะครับส่วนการลีนขึ้นนะครับลีนขึ้นเนี่ย เขามีการทำเรื่องของการ เขาเรียกว่า Design Machine นะครับ จริงๆ Design Machine คำนี้ มันคือหมายถึงเว็บไซต์นะครับ เป็นรูปแบบเว็บไซต์ที่สามารถสร้าง ดีไซน์ต่างๆ ได้ตามต้องการนะครับ เป็นเครื่องมือที่ให้ทุกทีมแต่ละประเทศสามารถเข้าไปสร้างสรรค์นะครับ แบ่งปันแล้วก็มีส่วนร่วมในการเอาไปใช้งานได้นะครับ คือ Design Machine ทำให้ทุกคนสามารถที่จะสื่อสารแบรนด์นะครับ สอดคล้องกับกลยุทธ์ ในแต่ละตลาดตลาดทั่วโลก แล้วก็ปรับให้เข้ากับพื้นที่ต่างๆ ในภูมิภาคของตัวเองด้วยนะครับ เอ่อเป็นการคิดค้น แม่แบบที่เป็นมาตรฐานให้กับบรรจุภัณฑ์นะครับดังนั้นก็จะมีในเรื่องของดีไซน์ทุกสิ่งนะครับ แล้วก็ให้แต่ละประเทศเข้าไปใช้งานที่จะสามารถดีไซน์นั้นกลายเป็นว่าทุกคนนะครับ ตามคอนเซปต์แนวคิดของเขาก็คือ ทุกคนในบริษัทคือนักออกแบบนะครับ ก็สามารถใช้งานออกแบบเพื่อจะใช้ในการสื่อสารได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของหนังสือเล่มนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือ เวลาเราได้ยินคำว่าการออกแบบกลายเป็นกลยุทธ์หลักที่ทำให้บริษัทเติบโต แล้วก็ มีความเร็วในการเปลี่ยนเปลี่ยนปรับตัวนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าการออกแบบมันเป็นเครื่องมือหรือสิ่งที่ใช้ในการที่จะสื่อสารการตลาดนะครับ สื่อสารแบรนด์นะครับ ในทุกๆการสื่อสารนะครับ มันจะต้องมีเรื่องนี้อยู่เนาะแต่ว่าโดยธรรมชาติบริษัททั่วไปครับ เรื่องของการออกแบบการดีไซน์มันไปกระจุกตัวอยู่แค่แผนกใดแผนกหนึ่งเนาะแต่วิธีการของการทำในเรื่องของ วางแผนกลยุทธ์นะครับของเดวิดบัตเลอร์เนี่ยกลายเป็นว่าใช้ การออกแบบ ไปกระจายอยู่ทุกภาคส่วนของธุรกิจนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถ เข้าถึงเรื่องของการออกแบบได้มันทำให้การปรับตัวรวดเร็ว อย่าลืมว่าโคคาโคล่าเนี่ยมันกระจายอยู่ทั่ว ทั้งโลกนะครับ ทุกประเทศนะครับดังนั้นภาษาเรื่องของ เอ่อเรื่องของการใส่ ภาษาขนาดไซส์ของกล่องของป้าย ของตัวที่เป็นบูธของเคาน์เตอร์แต่ละที่มันต่างกันหมดดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันไปรวมศูนย์เมื่อไหร่มันพังทันที เพราะว่ามันไม่สามารถทำได้แน่นอนถูกไหมครับเพราะว่ามีตั้งกี่ประเทศก็ว่ากันไปเนาะอย่างประเทศเราที่เป็นเอเชียกันเองอะขนาดเรากับกับ สิงคโปร์หรือเรากับเวียดนามอย่างเงี้ยตัวที่เป็นบูธเคาน์เตอร์ขายตัวที่เป็นป้าย โคคาโคล่าหรือซุ้มหรืออะไรพวกนี้ก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับป้ายก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ประเทศแล้วแต่จังหวัดด้วยซ้ำนะครับอย่างในเมืองไทยก็ต่างกันนะครับในต่างจังหวัดกับในกรุงเทพดีไซน์ป้ายมันก็จะไปติดอยู่คนละที่กันอยู่คนละตู้คนละแบบเนี่ยนะครับอันนั้นอันนี้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ ขยายการเติบโตในแต่ละบริษัทได้ก็คือกลายเป็นว่าสามารถกระจายในเรื่องนี้ครับออกไปได้โดยที่ไม่ต้องรวมศูนย์มันเลยทำให้เร็วได้นะครับก็คือ ขยายขนาดได้นะครับแต่ละคนก็จะมีแต่ละบริษัทที่อยู่แต่ละประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะตัดสินใจเองได้เพราะว่ามีระบบการออกแบบแบบเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวคิดที่ยังไงผมเชื่อว่า ทุกบริษัทต่อให้ไม่มีหลายประเทศนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ก็คือทำให้ทุกคนในบริษัทสามารถที่จะหยิบหรือเข้าถึงตัวดีไซน์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ก็ลองไปหาอ่านดู แล้วก็ลองดูว่าได้มุมเดียวกับผมหรือมุมต่างกันก็มาแชร์กันนะครับ ก็พบกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ